ความรักคนโสด ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างคะ ความรักคนโสด ความรักคนโสดนะคะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ ความรักคนโสดนะคะ ภายในสามเดือนนี้นะคะ มาดูกัน คลิปนี้เฉพาะคนที่ผ่านเข้ามาเจอเท่านั้นนะคะ ความรักคนโสด ไพ่อยากบอกอะไรคะ ในความรักคนโสดนี้ ใบแรก ทิศทางทางแยกทางเลือก คุณมีทางเลือกมากมายเลยนะคะ ในความรัก จริงๆแล้วคุณมีทางเลือกนะ คนโสด หายตัวไปห่างเหิน แต่ตัวคุณเป็นคนที่ทำตัวห่างเหิน ผู้คนต่างหากเล่า ใช่ไหม การปองดองการสร้างใหม่ คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คนโสดอาจจะเคยผ่านความเสียใจหรือผ่านปัญหาความผิดหวังมาก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะ โอ้ เลิกกัน เลิกกันตลอดการจบแล้ว เรื่องที่ผ่านมามันจบไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะ ความรักที่เคยเสียใจ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความรับผิดชอบแม่เลี้ยงเดี่ยว อ้าว คนที่เข้ามาที่เป็นคนโสดอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็กลัวความผิดหวังนะคะ ในความรัก ความรักบางครั้งก็อาจจะไม่ต้องการคู่เลยก็ได้ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีความสุข ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ คุณมีทางเลือกตัดสินใจ แต่ถ้าคุณไม่ไว้ใจ คุณคิดว่าอยู่กับตัวคุณเองสบายใจ คุณก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ สำหรับคนโสดนะจ๊ะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ